มาจ้ามื้อนี้ พะแนงถั่ว พะแนงถั่วใส่หมูสามชั้นเด้อค่ะเด้อนี่เห็นบ่ อันนี้ก็บักเขือบักเขือเขาเอิ้นอิหยังก็พี่น้องบักเขือยาวแหมบักเขือยาวชุบแป้งทอด แล้วก็ต่อด้วย ข้าวสวยร้อนๆเนาะค่ะเนาะมามาตั้งกล้องกินกันเฮา สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักมามาค่ะกินข้าวนำกันอัน พะแนงถั่วเด้อค่ะเด้อนี่หมูอันสามชั้น ผัดพริกพะแนงเนาะเขาเอิ้นเนาะอันนี้ก็อัน อิหยังก็พี่น้องมะเขือยาวแหมซุปอันซุปอันไข่ทอด <laughs> สิบ่เห็นเนี่ยเด้อค่ะเด้อตั้งกล้องบ่เป็นตั้งทางยาวซะแล้ว มามาค่ะมาเริ่มกินนำกันกินแล้วเฮากินข้าวเสร็จแล้วเฮาไลฟ์สดเลยเนาะจ้ะเนาะ นี่มาซ่านี่จักหน่อยมาค่ะมามากินนำกัน จักสิเฮ็ดอีหยังกินคือว่าล่ะเนาะพี่น้องเนาะพอดีไปตลาด ได้บักถั่วมา กับอันกับบักเขือยาวแหมเขามาขายอยู่อันลีเดิล อืมแซ่บ นะคะมากินนำกัน อืมมะเขือยาว มะเขือม่วงเลยจังเป็นมะเขือยาวอืม อืม แซ่บ อันนี้ข้าวแลงเด้อค่ะเด้อ กินแล้วแลงเลย มากินนำกันค่ะพี่น้อง อันไป ไปเมืองไทยเนาะจ้ะเนาะไปกินข้าวอยู่ โลตัสฟาสต์ฟู้ดไหมอืม พวกข้าวแกงจังซี้ นี่แหละค่ะที่สั่งอาหารโปรดคือสั่งก่อนหมู่เลยคืออันนี้แหละ ผัดบักถั่วใส่อัน หมูสามชั้น บ้านเฮาเพิ่นสิเฮ็ดแซ่บเด้เนาะค่ะเนาะอืมร้านข้าวแกงน่ะ มาค่ะมามาทุกคนเด้อค่ะเด้อ เอฟ ซี ที่น่ารักมากินนำกัน แซ่บๆนำกัน พากันได้หยังกินเนาะ เอฟ ซี ได้หยังกินแลงค่ะ ท่านได้หยังกินก็มากินนำกันเด้อค่ะเด้อ คำใหญ่ๆ อืม น้ำมันกระเด็นถึงเสือ เกลือยาว แต่จริงมันต้องกินกับน้ำพริกกะปิเนาะจ้ะเนาะมะเขือ อืมพวกทอดๆจังซี่ แล้วแรกว่าสิเฮ็ดนั่นล่ะจ้ะก็เลยเปลี่ยนเมนู มาค่ะมา <laughs> จะสิคุยหยังกับพี่น้อง <laughs> กินให้เบิ่งนี่ล่ะเนาะจ้ะเนาะแซ่บๆ แซ่บอยู่เด้บักเขืออั่นซุปไข่ทอดนะ ช่วงหน้าร้อนก็สิมีบักเขือยาวมาขายเด้อค่ะมีฮอด สีม่วงแล้วก็สีเขียวแหมสีแบบบ้านเฮาแหมบักเขือยาวๆนั่นล่ะมันมีขาย เอามาผัดใส่หมูสับก็แซ่บเด้บักเขือยาว กินไปนำเบิ่งข่าวไปนำจ้ะอีกเครื่องหนึ่งเบิ่งข่าว <laughs> นี่อากาศบ่ดีเลยจ้ะทั้งนอก อืม เสียเรือน้ำมันนะพี่น้อง คลิปนี้ซ้ำนี่เนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวเรามาเจอกันนำ ไลฟ์สดเนาะค่ะเนาะสวัสดีเด้อค่ะเด้อฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อค่ะขอบคุณค่ะ